สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel StyleLast ด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม จี ที เอ TARO อีกแล้วนะครับผมในช่วงบ่ายอีกแล้วนะฮะหลังจากพักไปกินข้าวมาเนี่ยก็ มีแรงขึ้นมาสู้ต่อนะครับผมนะฮะไป
มาถึงหมูกรอบก็โดนปิดเลยนะ
หืม
มาถึงหมูกรอบก็โดนปิดเลย
โอ้ยมันทำอย่างนั้นได้ยังไง
โดนปิดก่อนเปิด stream เลย
โอ้ยไหนล่ะไม่เห็นใครมาเลยสักคนนี่
แก๊งเราเก็บหมดแล้ว
โอ้ยมันจะกล้าทำอย่างนั้นกับเราได้ยังไง
แก๊งเราเคยไปปิดมันนะแต่ว่าไปกันไม่เยอะ แบบถ้าพี่แบบ core member ไปปิดนี่น่าจะมันนะ
เฮ้ย
แบบผมขี่ฮอไปดักบนดาดฟ้ามันออกมาไม่ได้หรอก
โอ้อะไรปิดหมูกรอบดิโอ้บางอาจมากนะคำนี้ มันก็จะบางอาจกันเกินไป
มันจะปิดเราได้ไงเลย แก๊งเราโหดจะตาย เฮ้ยพี่น้ำดิปืนกับเงินคลังเราใกล้หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปค่อยขนเอา
แต่คนมันติดดาวอะดิ
ก็หนีดิ
เอออู้หนีเข้าคุกแล้ว
โอ้ยหนีเข้าคุกได้ยังไงมันจะเรียกว่าหนีได้ยังไงถ้าไปหนีแล้วไม่เข้าคุกนี่ เขาไม่เรียกว่าหนีนะ
นี่ไง มันมาแล้วพี่ มันมาแล้วมันยกพวกมาแล้ว
เขาเรียกว่าเกม
มันมากันแล้วไอ้พวกนี้ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนี่
โอ้ยอย่างนี้ต้องสั่งสอน สวัสดีครับสวัสดีเฟฟฟิวครับผมโอ้มันจะสุดเกินไปแล้วสวัสดีเฟฟฟิวครับสวัสดียุนครับดีครับผมคนแรกสวัสดีครับอู้ไก่น้ำสวัสดีน้องไอครับดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ วันหนึ่งติดคุกบ่อยๆเฮ้ยวันนี้ไม่ติดเราดูเลย
เฮ้ย นี่
เล่น พับจี
เราต้องเกณฑ์
Mobile ไหมแอดไม่เล่นครับ
เราเราต้องเกณฑ์คนมาหน้าฐานเลยพี่
จัดไป
ไม่ใช่หรอก
นะครับวันนี้เราจะมาโชว์นะครับการแบบว่าปล้นยังไงมาไม่ให้ติดคุกนะครับผมทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมมีทีมงานนะมีไอ้ซุปเปอร์แมนนะเดี๋ยวเอาไว้
หลังที่รถ
ให้มันไปเอ้ยมันมาแล้วมาแล้ว เอ้ยหลังหลังหลังมาแล้ว
เปิดประตูรับศึกพวกเราลุย
มันเพิ่งเข้ามาแตก
อ้าวลมบักโอ้ยพวกพี่บักนี่
เอ้ยมันจะเจ็บมันเจ็บมากมันเจ็บมากเอามาดิ
เฮ้ยมันเอาประชาชนมาบังอ่ะ
โอ้ยได้ยังไง
โอ้ทำไมเกินแม่นเกินไอ้พวกนี้นี่
เนี่ยมันไปไหนหมดแล้วเหรอ
นั่นแอบอยู่ปั๊มน้ำมันระวังระวัง
นี่แตกไปดิสัตว์
ปึ๊บปึ๊บยิงดิยิงดิพี่ยิงดิสวย
มันตายแล้ว
โอ้ยแบบนี้ต้องไปลง no reload ใส่แล้ว เพราะว่ามันชักแม็กมานาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ แอดผมมีดินปืนอยู่จะเอาเข้าทับอะไรก็ทับอันนี้ครับผมผมพิมพ์ให้ออกในเกมนะ พิมพ์บอกในเกมเป็น
ไม่พี่กด spacebar
F A C D P ครับนี่อย่างนี้
กดกด spacebar ง่ายกว่า
นะครับผมรอดูแอดโชว์ skill จัดไปครับดีครับพี่ผมอยู่โรงพยาบาลโดนยิงโอ้ยได้ยังไงเดี๋ยวใครมายิงวะ ผมรู้ ไงปล้นไม่ให้ติดคุกคือแอดจะปล้นหลัง โอ้แอดนำหนึ่งจุดห้าวิ ออกจากนอนในเซิร์ฟนี้ก็กดอะไรในมือถือนะ ออกนอก
พี่น้ำมันมันมากันอีกแล้วมันมากันอีกแล้ว
ออกจากนอนในเซิร์ฟนี้กดอะไรในมือถือยังไงวะ ผมไม่เข้าใจอ่ะมีผมแก๊งจะเก่งมากขึ้นเอ้ยสุดยอดเลยสิริชัยพี่มีเองเป็นกำลังหลักนี่พี่ดีใจมากนะ แป๊บนึงสิริชัยไปยิงมันก่อนค่อยไปปล้นดีแอสสวัสดีครับผมสวัสดีน็อตชิแนลครับ
ไปพี่
ยิง snipe แล้วหลุดทำยังไงครับผมหลุดอยู่เหรอ
ขึ้นไปดัก หน้าประตูใหญ่ เนี่ยมันหน้าประตูใหญ่เลย
ไม่หลุดนะ ลงอะไรเกี่ยวกับสไนหรือเปล่า พันเอกน้ำผู้เป็นน้องชายของพลเรือเอกแอดแม็กผู้บัญชาการทหารเรืออู้หำนี้ แบบทับนอนสี่กดอะไรจาก นอกจากนอนไม่รู้ครับผม มันมีนอนกี่แบบเอ้ย
เฮ้ยมัน โอ้โห
เอ้ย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 มึงยิงเอ้ยโอ้ยมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงเอามาดิ เดี๋ยวขอยิงคนก่อนนะครับผมทุกคนค่อยไปโชว์การปล้นนะ
เนี่ยตัดหน้าไอ้กิติชัยนะมันจะทืบผมทืบ
โอ้ยนิดเดียวเองว่ะ พี่ชายวันนี้วอลคุกชนะนะครับพอยหมดโอเคแล้วไปเดี๋ยววันนี้เราวอลคุกนะวันนี้นะ
วันนี้แก๊งเราเยอะคุกใช่ไหม
ลง skin กับเสียงพี่ว่าเป็นที่เสียงหรือเป็นที่ skin ปืน พี่ว่าน่าจะเป็นที่ skin ปืนครับ
เฮ้ยเดี๋ยวดิตอนนี้แก๊งเรามันบุกเบิกแล้วนะดูดิเยอะใช่ไหม
เอ้ยงั้นเราเอาเรื่องเว้ย อาวีวันนี้วันนี้อาวีพี่เล่นไปแล้วไงอาซังเมื่อกี้นี่อุ้ยก็พาขึ้นแรงอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย จะพาขึ้นคอนแล้วไม่ใช่หรออีกกี่ดาวขึ้นคอนอาซัง
หกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เฮ้ยพี่แก๊งเราสิบห้าคนเหรอพี่ พี่น้ำ
ใช่เหรอ
ใช่แก๊งเราสิบห้าคน
แป๊บนึงนะครับทุกคน สักครู่นะขอโพสต์ลิงก์แป๊บนึง สวัสดีครับสวัสดีครับ พรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้อ๋อ
เอ้า เอ้าเหี้ยกูติดดาว
พรุ่งนี้ก็เล่นอยู่วันนี้พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้น่าจะตื่นเร็วอยู่มั้งคิดว่านะ วันนี้เรามาจัดกันอีกนะ
สวยแล้ว เฮ้ยทำไมกูโดนข้อหา ดี บี ชนแล้วหนีวะเนี่ย
โอ้
โดน ดี บี อีกกูหลบในฐานดีกว่า โอ้ยโดน
สวัสดีครับสวัสดีครับมามามาทุกคนมาเดี๋ยวเราไปเพิ่มเริ่มเริ่มปฏิบัติการยังไปไอ้ซุป
พี่ผมติดดาวอยู่แป๊บนึง
โอ้ไอ้ซุปติดดาว
โดนดีบีอ่ะ
อยากได้ยินเสียงผมไหม <laughs> แล้วแต่เลยครับน้องชาย
เดี๋ยว
คือผมจะมาโชว์การแบบว่าปล้นยังไงไม่ให้ติดคุกนะครับเดี๋ยวผมจะ
พี่พี่
ลองกันหลายวิธีอยู่นะ
พี่พี่ยิงกับมันไปก่อนให้ผมหมดดาวก่อนแป๊บนึง
จะทำให้ดูนะ
พี่ยิงกับมันไปก่อน
มันไม่มาแล้วมั้ง
มันมันมาแน่มันมาแน่เห็นไหมนะมันออกจากตึกมันระวังมันซุ่มบนตึก
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมจะโชว์ให้ดูนะทุกคนนะ
เออพี่พี่ยกพลไปปิดมันก่อน ยกพลไปปิดมันเลย
ปิดไข่
ปิดอิเล็ก เอ้าผมกด อี ซี แล้วค้างเฉย
เข้าไปกินพิซซ่าก่อนนะกินพิซซ่า
เอ้า อู้กด อี ซี แล้วคอมค้างนะ
นี่ครับอืมเดินกินแบบอร่อยอร่อยนะอืมอร่อยไป
พี่ดำเดี๋ยวมานะ restart เครื่องแป๊บนึงคอมค้าง กด อี ซี แล้วค้าง
พี่ปล้นธนาคารโชว์เลย ปล้นด้วยการขับจักรยานง่ายง่ายดีอู้ขับจักรยานมันจะรอดได้ยังไง พี่อยู่ไหนครับอยู่ฐานครับ ขอที่ขอหน่อยครับ สักครู่นะ แป๊บนึงขอเข้าฐานก่อนเดี๋ยวแตก แป๊บนึงนะครับ เงา สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะโชว์นะโชว์แบบการแบบปล้นยังไงไม่ให้ติดคุกนะครับ นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์นะ ผมขอเอาลิงก์ที่ขอให้น้องๆก่อนนะครับสักครู่หนึ่งนะ มาพร้อมยัง นะครับทุกคนมาครับผมจะพร้อมนะผมจะบอกว่าเฮ้ย ใครมาปิดทางกูวะ โหยกูจะได้สอนไหมเนี่ยวันเนี้ย แอดฟีลลิ่งยามเย็นหน่อยครับเดี๋ยวจัดไปครับผมห้าโมงเย็นนะ เดี๋ยวจัดให้ มึงจะบักอะไรไอ้สัตว์ อ้าวไม่ใช่เหรอวะไม่อยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ไปปิดหมูกรอบหน่อยครับอู้อาสั่งก็เกินอาสั่งเองต้องมาอยู่กันพี่แล้ววะ ขอยศหน่อยครับ ลงห้องรับยศเลยครับบอกชื่อในเกมด้วย ยิงมาดิสิริชัย แตกไปดิไอ้สปริงมาวะ เอาไหนเว้ยเอาไหนเว้ย มาครับผมทุกคนผมจะโชว์แล้วนะการปล้นยังไงไม่ให้ติดคุกนะครับก่อนอ่ะ อย่างแรกเลยเราเริ่มที่มอเตอร์ไซค์นะครับอ่ะผมเริ่มที่มอเตอร์ไซค์เลยนะ เติมน้ำมันเติมอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็กด อาร์ โอ บียี่สิบสี่นะครับ
หน้าผมมาเออพี่พี่อย่าเพิ่งปล้นอย่าเพิ่งปล้น
กูปล้นแล้วไอ้ซุป
โอ้โห งั้นพี่ติดคุกแล้วพี่รอออกคุกแล้วมาหาผมนะ
โอ้ยอะไรกูจะติดคุกได้ยังไงมึงพูดคำนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวผมจะรอหน้าประตูคุก
เขาเรียกว่าปล้นยังไงไม่ติดคุกนะครับดูนะดูนะ ขับรถแบบชิวๆนะครับผมนี่เป็นไง
อ๋อรู้แล้ว เดี๋ยวรัฐบาล
มอเตอร์ไซค์นะไม่ต้องใช้ฮอกับเรือนะครับ
ไอพี่รัฐบาลมันจะ
โอเคครับ
ไอซื้อมีดมีดนาคราชไปปักคอพี่
สักครู่นะ ติดคุกบ่อยมากเลยพี่หมายถึงพี่เลยเองวะ รับยศโอเคครับนาโน นาโนอยู่แก๊งพี่เหรอชื่ออะไรวะในเกมอะ
เฮ้ยพี่ต้องต้องให้มันพิมพ์ทับ F ในเกมนี่มันถึงจะไอ้นั่น โอ้อะไรผมติดคุกโอ้ย
แม่งมารอแล้ววะ อะไรสู้มึงติดคุกได้ไงอะ
ติดคุกก็ดิโดนดีบี
โอ้ มึงไปดีบีเขาได้ยังไง
ไม่ผมขี่รถชนแล้วมันโดนยิงตายคราวนี้มันขึ้นสกอร์ว่าผมดี
อ๋อสักครู่นะครับ รับยศโอเครอแป๊บหนึ่งนะครับคดีรอรับยศในกิจขอรอแป๊บหนึ่งนะ ผมขอ ขับรถแป๊บหนึ่งครับ
พี่ไอไอนาโน้ไอนาโนมันอยู่แก๊งทอมฮอลแลนด์ไม่ใช่เหรอเนี่ยไอดีสีเขียว
วู้ฮู ไอ้แก๊งสีชมพูไม่เหรอแก๊งไอ้ทอมอะทอมฮอลแลนด์อะ
ใช่ใช่แก๊งทอมฮอลแลนด์ไอนาโนอยู่แก๊งทอมฮอลแลนด์
ไอ้ซุปมึงกี่กี่วิออกคุก
พี่นั่นอีกกี่วิจะรอดอ่ะ
พี่ก็รอดอยู่แล้วเนี่ยอีกสองร้อยวิพี่ก็รอดละ ไม่นานไม่นาน
ผมอีก สามร้อยสิบวิ
โอ้ยกูรอดพอดีอ่ะขนาดกูรอดกูยังมึงยังไม่ออกคุกเลยเชื่อกูปะ น้องชาย
เอ้ยผมอย่าลืมนะผมมีอาหารอะไรให้กินอยู่นะมันลดได้ทีละสิบวิอยู่นะ
ใช่เหรอ
มันแทนกันได้อยู่ น่าจะพอดีกัน
อ๋อเออว่ะ
กินอาหารเบ่งขี้อะไรพวกเนี้ยมันก็ ลดทีละสิบวิ
ได้ได้ได้เอาบียี่สิบสี่ป่ะถูกต้องแล้วครับนายพาซ่าเฮ้ยตำรวจมันตามมาแล้ว โอ้ยกูจะรอดไหมนี่
ติดคุก คุกมันรู้ได้
ไอ้เชี่ยตำรวจตามมาแล้วว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวให้ไอ้พานาโซนิกย้ายห้องขังเลยมั้งผม
โอ้ยก็เกินก็เกิน จับกูไม่ได้หรอกกูมันนักปล้นอันดับหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะโชว์การปล้นแบบมอไซค์กันก่อนนะครับอันดับแรกนะนี่คือครั้งแรกนะครับจะเกมหรือไม่เกมมาดูกันนะ
บอก
เดี๋ยวผมคิดว่าคงไม่เกมหรอกเพราะผมแม่งออฟก็อดว่ะ
ปล้นมากี่ครั้งแล้วเนี่ยเกมทุกครั้ง
ไม่มีเกมอ่ะกูบอกเลยอ่ะจังหวะนี้
ใช่
เราดูนะเดี๋ยวจะจัดการให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง วู้ฮู้สายจุกสายจุกก็เรียกสายจุก ขับรถเร็วๆดิสัตว์เอ้ย
เอาพี่ให้ใครขับรถอ่ะ
ขอให้ติดคุกนะครับโชคดีเฮ้ยน้องชายอย่าพูดอย่างนั้นจบจบ StyleLast เฮ้ยไม่หรอกพี่ปล้นหัวจัดอยู่แล้วน้องชายไม่ต้องชมเขิน
พี่มันบอกให้มันบอกให้ตำรวจยัด
นะฮะ ปล้นยังไงให้ติดคุกเฮ้ยไม่ใช่ปล้นยังไงไม่ให้ติดคุกครับ อย่าพูดอย่างนั้น
เฮ้ยพี่ไอไอจีวูดมันบอกให้ตำรวจยัดดาวพี่อะข้อหาหนี
โอ้ยอะไรโอ้ยข้อหาหนีโอ้แบบได้คำนี้
พิกัดยี่สิบเจ็ดโจรอยู่โอ้ยที่เจ็ดเอาแล้ว
โอ้ อะไรกัน
เอาแล้วสไตล์รัฐ
เอาแล้วกูว่ามีสายข่าวนะ มีสายข่าวรายงานนะ
มันต้องมีสายในดิสนะมั่งไง
โอ้ยสายข่าวมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
หรือว่าในดิส
พี่นี่มันออฟก๊อตที่สุดแล้วเว้ยน้องชายคอยดู
ในดิสเราคนหรือเปล่าในดิส เออพี่อีกร้อยเก้าสิบวิผมจะออกคุกแล้วเนี่ย พี่เหลืออีกกี่วิอ่ะ
พี่ร้อยวิ
โอ้ร้อยวิก็ไม่นานานนะคือผมก็จะมีอาหารอะไรมาให้กินเรื่อยๆ ก็จะได้ออกคุกเร็วขึ้นก็จะพอดีพอดีอะไรพอดี อ้าวพี่พี่หลุดออกจากเซิร์ฟเหรอโอ้แอสไตล์รัสหลุดออกจากเซิร์ฟ
อะไรวะ
ติดคุกแน่นอนพี่
เฮ้ยเอาเดี๋ยวทุกคน เอ้าทำไมกูหลุดวะ
เอาเขาบอกสติเขาบอก stream หลุดด้วย
อ๋อ stream หลุดด้วยเหรอโอ้ไอ้เหี้ยเน็ตกูเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้สามบีบีเอากูอีกแล้วเมื่อวานกูเพิ่งโปรโมทไปโอ้ยคำนี้
เฮ้ยรัฐบาล เฮ้ยพี่รัฐบาลเขาออกข่าวแล้วว่าเขาจะปรับปรุงเน็ตบ้านให้ใหม่เพิ่มความแรงให้หนึ่งร้อยเมกะไบต์อัตโนมัติ
โอ้
สงสัยรัฐบาลปรับปรุงมั่งแบบนี้
เฮ้ยอะไรกันมาปรับปรุงอะไรตอนนี้ โอ้
เอาเขาเขาออกข่าวไม่เห็นเลยว่าจะปรับปรุงให้เพิ่ม
กูจะรอดอยู่แล้วเมื่อกี้นี่โอ้
<laughs> เพิ่มความแรงหนึ่งร้อยเมกอะ
ทุกคนคือเอางี้นะเมื่อกี้ผมไม่นับนะเมื่อกี้คือมันหลุดนะครับไอ้เมื่อกี้ไม่นับนะเมื่อกี้ไม่นับนะครับ
เอาแล้ว stream กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอ้ยเมื่อกี้ไม่นะ
กูว่าแล้วแม่งเน็ตหลุดแน่ๆเลยเฮียไม่ได้เกี่ยวกับเกมหรอกไอ้สัตว์ ถ้าเกี่ยวกับเกม stream น่าจะไม่หลุดนะ โอ้เมื่อกี้ไม่นับนะครับทุกคนเมื่อกี้ไม่นับนะ เมื่อกี้เราไม่นับนะ
เออเอ้ยพี่อีกสี่สิบวิผมออกคุกแล้ว